อ่าบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องพบพ้อกันกับบ่าวรัฐนะครับ เดินทางลงมาใส่รอบกุ้ง ใส่แล้วแล้วแหละ ยังแต่ของเซียนแค้นเนาะ เออ เซียนประจำบ้านไต่เขาว่า เซียนปลาใส่รอบกุ้งเพราะว่าต้องใส่กุ้งใส่กุ้งนี่ใส่หาเหยื่อ เผื่อไปใส่เบ็ดเพียกนะพี่น้อง นี่กุ้ง กับกุ้งฝอยเฮานี่ละ แล้วไปเสียบเบ็ด ครับ เด้ผลงานเพิ่น เพิ่นย้ำเมื่อกี้นี่ครับเพิ่งย้ำแล้วแล้วก็เลย มาใส่ไว้ต้องหาเหยื่อไว้ใส่แค่มาเสาอีก เนี่ย ฮัด ปลากดปลายาง ปลากดหมอนี่แหละขั้นตอนการใส่หลอกกุ้ง ของบ่าวรัฐนี่ใส่แล้วเลย นี่ครับ ใส่ดังนี่ มื้ออื่นเสาก็ยังสียามพอได้เหยื่อ ไปเสียบเบ็ดเพียก ครับ ขั้นตอนการใส่ก็บ่ยากนะพี่น้อง ถ้ากูมือได้กุ้งขึ้นนี่ว่ามันคักเลยเนาะ มื้อเช้านี่หลายบ่มื้อเช้านี่
มื้อเช้าได้ครึ่งครึ่ง
โอ้มื้อเช้านี่ครึ่งคู่ โธ่ หลอบเพิ่นดีเด้
ว่านเต็มเต็มคู่แดงหั่นแหละว่า
มือก่อนบ่ได้ใส่รอบมันขาด เอารอบไปใส่ทาง น้ำให้หน้าเนาะใส่ใส่ให้หน้าใส่หาปลาซิว มันเป็นหูเป็นนั่นเด้มันขาดกุ้งมันออกได้ โอ้ นี่ ใส่ได้เหลืองเลย รอบด่างหนึ่งก็เกินคุ้มแล้วใส่ได้ฮอต เหยื่อเบ็ดได้ฮอต ผุนแล้วเอาไปกินไปขายได้พร้อมผุนแล้วกุ้ง ไปมืออนจัง มาเบิ่งบาดยามยามรอบนั่นพี่น้อง ใส่บ่ยากก็มันใส่ แค่นี้ใส่ง่ายๆตอกลักหัวถ่ายแค่นะ มันตึงดีเด้เพราะว่ารอบ พอรอบยังใหม่ นี่รอบนี้ปลดเริ่มว่าปลดระว่างแล้วล่ะ แต่ว่าเอามาใส่พอได้หาเหยื่อ พอได้หาเหยื่อมืออื่น หน้ามันกูมันได้โอ้น้ำกูบ่อยากไหลไป ค่าเรือถ้าน้ำไหลดีๆนี่มันหลอบกุ้งมันจะเข้าดี แต่ฟังเบิ่งมืออื่นใส่พอได้ป้าเหยื่อนะ ที่ถือดีบ่ดีทำได้ก็ได้ นะ ไป ขึ้นเรืออะไรบ้าเนี่ย อ้าย เสียบเหยื่อไว้ เพียกระพึ่งปีนเข้ามาฟัง ใส่อยู่นอกนั้นบ่อยากถือแล้วมันบ่มีเหยื่อใส่ ต้องหาเหยื่อปลานะ ถ้ามีเหยื่อปลามันก็ต้อง ไปพี่น้องที่เดินทางไป ขึ้นไปถึงแล้วบัดนี้ อะ เรือลำไหนแห้งจวดเนาะ โอ้ยใส่รอบกุ้งบ่พอหานาทีว่าแล้วเอาใส่ครึ่งชั่วโมง เสี้ยนแค่ใส่ประมาณหานาทีแล้ว เออ เอาใส่เพราะได้เหยื่อเบ็ดนะพี่น้อง นี่ ช่วงพอท่านได้เหยื่อกุ้งนี่ก็ สิลองขุดใส่เดือนเบิง ลองไปเสียบเบิง เมื่อกี้ได้แมงเมามาแมงเมากันหลายหมื่นแล้วล่ะมาเสียบแต่ว่ามันหลอนเร็ว เดี๋ยวไปยามเมือง เสียบเบ็ดแล้วก็ลบลงมามาใส่หลอบกุ้ง ทางหลุนมือนบุละหลอบกุ้งก็ได้ แต่ว่าน้ำมือนี้บกขึ้นปานไหน น้ำจากนิ่งๆล่ะ โอ้เบ็ดเปียกแน่แต่ฟัง ด่างเขียวๆแมนแล้วนะ เพิ่นใส่กุ้งไว้เพิ่นก็ค้างไว้ในด่างนะ เพราะได้เป็นปลาเหยื่อเอ้ยเป็นเป็นเหยื่อเบ็ดเพิ่น ก็ใส่เบ็ดหน่อยใส่เบ็ดเปียก ใส่หาปลาตูนปลาเนี่ยละปลากดปลาเนี่ยละในฝั่ง ช่วงนี้น้ำหลากจังซี่ใส่เบ็ด เราฟังได้เรื่องอยู่พี่น้อง น้ำก็จะท่วมเบิดละเกาะก็ได้กลางน้ำก็ได้เลยจะเบิดละเกาะกลางน้ำ ปลาเบ็ดเพิ่นกัน กดบ่อสองตัวเพิ่นเลยเออปลากดตัวหนึ่งปลายางตัวหนึ่ง เออขึ้นมายามเบ็ดไปละ อ่ะจะเมื่อมายามเบ็ดมันอ่ะ อ่ะ ถึงโปรเบ็ดแหละ เพื่อนนี่กับ ยับเข้ามาฟังอีกแน่ ฟัง ฟังเว้นนี่มันห่างฟังแห้ง มันก็บ่ค่อยอยากถือแล้วเพราะว่าเฮาบ่มีเหยื่อปลามันเลยนะพี่น้อง ก็เลย ยับเข้ามาไก่ฟังน้ำแน่ อย่างหน่อยก็ใส่เบ็ดหน่อย หาปลาหน่อยเอา ถ้ามันถือมันมันเหรอ มีเหยื่อกุ้งก็ใส่เหยื่อกุ้งแล้วเสียบ เสียบเหยื่อกุ้งเอาคือเขาหั่นละ โอ้ย ยังเมายังยังอยู่เว้ย เสียบเหยื่อไปเลยก็ได้ ก็ได้มันร้อนไงเสียบเหยื่อไปเลยเฮ้ยน้อยๆลังนะเฮ้ยเฮ้ย ในเรื่องเว้ย โอ้ยฝ่าโยนแมงเมาถิ่มไว้เว้ย นะ เออ เห็นเลยตัว รุ่นนี้และลายนามคุณ ปลาเริ่มเขาฟังไงเด้ อ่าเอินปลาพอเล็ก เนี่ยคือผมเสียบเหยื่อไปเลย หรือที่ย้ำไปก่อนบ่อืม มีแต่รุ่นนี้ได้นี่รุ่นปลาพอเล็กโอ้ไวเว้ย นั่นพอดีงามเลยรุ่นนี้ ถ้าผมมีเหยื่อเอารุ่นนี้ละ นะ อันนี้ลังเดียนลังเลยพี่น้อง ปื้อ ฮะ โอ้ สีแม่เว้ย <laughs> นี่แต่รุ่นพอเล็ก รุ่นนี้แล้วขึ้นเดียวนี่ป้ารุ่นนี้ขึ้นเขาได้ลายทางไต เนี่ยแม่งเมาเฮงไหวเนาะ อืม พวกคูปี้ก็ เริ่มใส่ย่ามนี้ก็เริ่มใส่เหยื่อนี่แหละจังหาเหยื่อกุ้งใส่อีก ใส่หาพวกปลากดหมอปลานี่ นี่อุ้ยปลาย่อนปลาย่อนปลาย่อน ย่อนลังเขียว ระวังระวัง เออโอ้ย ยังเมาแหงไหว ห่วย
ตึงวะเขา
โกงกันเป็นไดกอบ่
ก็
กอไหวเลยเว้ย มาแถวนี้มันเป็นสวนเพียกเก่าตะกี้เนี่ย ตัวใดมันกอถ้ามันขอมันขาดแล้วก็คือบ่ต้องผูกเบ็ดใส่หมอมันกอเด้อ เลยเนาะ อืมมากอในนี้เนาะ คือมันหลังก็ได้กอก็คือเราบ่ต้องผูกเบ็ดใส่ มาทางนี้จะถือกูถือเว้ย มาทางปลาย มาทางปลายก็ถือตัวน้อยเท่าละ ฮะ ไหนได้สามตัว สี่สี่กับปลาย่อน อีกห้องหนึ่งบ่ได้ ฮะหลุนอีกห้องหนึ่งพี่น้อง เนะ เนะ เจิดแล้วเว้ย เจิดแล้วฮะ เนี่ย โอ้หลุนนี่ลายเลย นี่ ดี คลองอยู่บ่ คือเป็นสายสั่นเพียคืออยากดิกดิกลงคือบ่ลอยไปวะ
ขาดหมดแล้ว
ฮะ คลองบ่หลังนี่บ่มันเกาะ โอ้มาทาง
ก็มันกินแล้ว
มาทางนี้เขามาฟังไงเด้ เขามาอยู่ในไก่ๆหินไก่อันนี้นะ
ก็มันกินแล้วมันมันเป็นสารกินเบิด
เออ อาจจะหอดซ่านมันพอดี มันเข้าหินนี่นี่ แม่นบ่
ขาดเบิดเลย
ยามันมันกอนี่นี่ก็คือมันเข้ามาในเลยนี่ เขามาซ่านฟังเลยนี่ ขาดเบิดบ่ อืมมันก็ ตัวนี้ซ่านฟัง ฮะ ผลงานได้สามสี่ตัว ปลาพอหน่อยปลายางหน่อยสี่ปลาย่อนตัวหนึ่งพี่น้อง <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ บ่เอาตัวใหญ่เนาะเขามาหาใส่เบ็ดหน่อยนี่ฟังเอา เบ็ดใหญ่เฮามันบ่มีเหยื่อ มันต้องหาเหยื่อใดนะ ก็เหยื่อปลาล้านพุ่นแหละ สำนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่แล้ว อ่ะ กลับกับฟังแล้วบาดนี้ อย่างหน่อยก็พอได้ปิ่งแรงซะเนาะ เอาลุ่นบ่ใหญ่ ใส่เบ็ดหน่อยโอ้ปลาย่อน ย่อนลังเขียว ช่วงนี้ฮะใส่เบ็ดหน่อยฮะปลาย่อนนำนะพี่น้อง เพราะว่าปลาย่อนมันก็เริ่ม น้ำขุ่นจังซี่ก็ใส่เบ็ดปลาย่อนก็พอใส่ได้อยู่ ครับ ตอนนี้ก็เขามาฟังเลย ที่เพียกเดียวมือยังใส่อีกเพียกหนึ่ง หาใส่เบ็ดหน่อยดอกพอได้ย้ำเล่นๆมวนๆดับดับ บางทีมืออื่นเอาวาง วางเพียกนะ อ่าถึงฝั่งแล้วถึงฝั่งแล้ว เรือนี่โบมีเบรกขึ้นรถเว้ย โอ้น้ำขึ้นโยมโยมป่ะ น้ำที่โยมโยมได้หมดนี่ อ่าหอดฟังแล้วป่ะเนี่ย ผูกเลย อุ้ยเบ็ดเก็บดีๆเด้อเดี๋ยว เอาตัวนี้นี่ทำบ่อนั่นนะ อย่ามันกอมือกอตีนนี่ มึงมึงปลดออกมา
บ่ต้องผูกเด้อผูกไว้ส่ำนี้สิลงมายามนี่
ยามอีกรอบหนึ่งบ่รอบคำมึงมึงปลดตรงนี้เด้อ
สิเอาแบตลงมานำ
หืมใส่ยามก็คือเนาะ
เดี๋ยวมันค่ำนี่แหละ เป็นหยังเดี๋ยวนี้ ใส่ก็ใส่อยู่นี่นี่
อ่ะ ขึ้นเมื่อละบาทนี่ เอามือปีงก่อนปีงกินกับน้ำมันสมเนาะเขาว่า เอา สำหรับบ่าวรัฐนะครับ ขอจบคลิปตรงจุดทางขึ้นคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง อาทำแต่พอได้กินก่อน ยามเพียกเดียวใส่เพียกเดียวจะฟังเบิงมืออื่นถ้าได้เหยื่อกุ้ง ก็ยังสีผ้าเบิงอีกเทื่อหนึ่ง ครับแต่ก็ยามตอนเช้าอีกยามรอบกุ้งแล้วก็จังมายามเบ็ด ครับ ครับขอบคุณพี่น้องครับที่เขามารับชมให้กำลังใจกันคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ เดินทางกลับแล้วครับสวัสดีครับ เนี่ยเก็บเอาปลาก่อนพี่น้องถึงขึ้นเมื่อ